ถึงเวลาเข้าบ้าน พี่ลูกอ้วน มาตีตัว ปามัน มีหน้าที่เก็บแมว
มากินตัวเลย
ตีตัวตีตัวบ้านนี้ล่าเดินอย่างหล่อเลยน้องเวททำการบ้านไม่เสร็จไปเล่นแมวแล้วไปมัดไอเด็กอ้วนและเหลา เนาะ มาอีกแล้วหนึ่งตัวเด็กท่อยังไม่อยู่นะ ปลุกมาแล้ว เด็กท่อ เด็กท่อไม่ต้องอุ้ม เด็กท่อ
เร็ว
คุณวานเข้ามาแทนไม่ต้องอุ้ม <laughs> ไอ้จิ้งลิงจิ้งลิง
จริง
มาแล้วมาแล้วอีกตัวหนึ่ง ช่ำฉองช่ำฉอง <laughs>
ตีชูตีชู
ช่ำฉองมาแล้วช่ำฉองมาแล้ว พ่อมารับเล็บเน่งอยู่นี่ เด็กเต้าควันมันปลือมั่งแล้ว ได้ฮะนั่นเปล่าต่อวะ คุ้มไหมวะคุ้มไหมวะ รู้ไหมเดี๋ยวพี่ส้มฉองมันชอนเฉียวมันกัดกับฟันทู่นะ หลาบไหมอะกัดกับฟันทู่ มาเร็ว พี่ส้มฉองไม่ใช่สนใจนะเจ้าของบ้านหรือว่าเด็กรับใช้นะ
นี่ก็ เอาให้พี่ปานนี่แทน
เด็กท่อไม่ปักได้ทำอะไรแล้วฉัน
ถ่ายนี้มั่ง ถึงเวลาถ่ายนี้แล้ว ถ่ายนี้ได้แล้ว
เด็กเจ้าเด็กเจ้าจะหลักฟันจางจี้จะหลักฟังจางจี้
ถ่ายนี้ได้แล้วนะ
ตัวเองทำการบ้านยังไม่เสร็จเลย ทำไมไอ้อ้วนนั้นอ้อนน้องเลยเหล่านั้นลังกระดาษเช็ดชู่ทำไมยังไม่ได้เก็บ
ค่ะ
กระดาษเช็ดชู่มาไม้แบบมาเอาที่แขวนมาแขวนไม่แขวนสักที ส่วนเด็กชายเบสมีหน้าที่ทำการบ้านก็ทำการบ้านไป
เต็ม
นอนนี่ นอนมันก็ว่าไม่เคยเจ็บมัน ต่อไอ้อะไรยังลูกบ่าว ต่อ เด็กต่อของคุณแม่ไอ้หรือยังคะไอ้หรือยังคะมีแต่คนชมว่าเด็กต่อของคุณแม่ช่วยนัดเลียวตัวขี้เดือนนั้นไหม ใจตัวคนรุดไอ้ตัวไม่คนนั้นไหมใจครับใจครับโอ้ยเด็กต่อเด็กต่อ
ไอ้ตัวที่ว่าดูเจ็ดที่มันก่อนจะไหม
<laughs>
นี่มันมีที่โคง
ขี้ก็ไม่มีไอ้ออกมีแต่ซี่โครง
นี่มันมีที่โคง7 อันนั้น
แม่ไม่ได้เห็นดูใครเลยฐานอนนอกจากพี่ลูกอ้วนของคุณแม่ ลูกชาวบ้านเธอเล่ ใส่แล้วนั้น นอนทั้งวันนี้เธอเดินก็ไม่เดินห้วยก็ไม่ห้วยมันอ้วนได้หรือวะ กินก็ไม่กินนอนอย่างเดียว พองลุ่มแหน่คุณแม่ว่าพองลุ่มแน่นอน พองลุ่มไหนนี่ลุ่มแน่นเปรี้ย พุ่งขึ้นอย่างงูเลยอีบ่าวนี่ <laughs>